อี พี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คำสั่งคำร้องที่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดทับสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หม่อมราชวงศ์สุรภีกับพวกโจทก์ หลวงสารนัยประสานกับพวก จำเลย หลวงสารนัยประสานจำเลยที่หนึ่ง ผู้ยื่นคำร้อง ความว่า ตามที่จำเลยที่หนึ่งได้ยื่นคำร้องลงวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งมีใจความว่า ตามที่ศาลฎีกา สั่งให้ส่งสำเนาฎีกาลงวันที่สิบเก้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดให้แก่โจทก์ ทนายโจทก์รับสำเนาฎีกา เมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครบกำหนดยื่นคำแก้ฎีกาเมื่อวันที่ เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และทนายโจทก์ไม่ยื่นคำแก้ฎีกา จน ระยะเวลาได้ล่วงเลยมา ยี่สิบสาม วันแล้วนั้นปรากฏว่า ศาลแพ่ง ยังไม่ได้ส่งฎีกา ฉบับลงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดของจำเลยที่หนึ่ง ไปศาลฎีกา ขอให้ศาลแพ่งส่งฎีกา ลงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดของจำเลยที่หนึ่งไปศาลฎีกา เพื่อจะได้ดำเนินคดีต่อไปให้ถึงที่สุด แต่ศาลแพ่งได้สั่งยกคำร้องฉบับดังกล่าวของจำเลยที่หนึ่ง ซึ่งนับจากวันครบกำหนดยื่นคำแก้ฎีกาของทนายโจทก์จนถึงบัดนี้ เป็น เวลา หนึ่งเดือนกว่าแล้ว และศาลแพ่ง ก็ยังไม่ส่งฎีกาฉบับลงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดของจำเลยที่หนึ่งไปศาลฎีกาด้วย ขอให้ศาลฎีกา โปรดสั่งศาลแพ่งให้ส่งฎีกาฉบับลงวันที่สิบเก้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดของจำเลยที่หนึ่ง ไปศาลฎีกา เพื่อศาลฎีกาจะได้พิจารณาพิพากษาต่อไป หมายเหตุ โจทก์ ยังไม่ได้รับสำเนา คำร้อง คดีนี้ สืบเนื่องจากจำเลยที่หนึ่ง ยื่นคำร้องคัดค้านผู้พิพากษา ศาลชั้นต้น ยกคำร้อง จำเลยที่หนึ่ง อุทธรณ์ลงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบ สิบเจ็ด ขอให้ศาลอุทธรณ์กับ คำสั่งศาลชั้นต้น ให้ถอนผู้พิพากษาศาลแพ่ง ทั้งสามท่าน ผู้ถูกคัดค้าน จากการพิจารณาพิพากษาคดีนี้ ศาลชั้นต้นสั่งรับเป็นอุทธรณ์ ให้จัดส่งสำเนา ให้ฝ่ายโจทก์ จำเลยที่หนึ่ง ยื่นคำแถลงลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขอให้งดการส่งสำเนาให้โจทก์ อ้างว่าโจทก์ไม่ใช่คู่ความ ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ศาลชั้นต้นสั่งว่าไม่มีเหตุ ที่จะเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม จำเลยที่หนึ่ง ยื่นคำร้องลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยผ่านศาลชั้นต้น ขอให้ศาลอุทธรณ์ สั่งให้ศาลชั้นต้นงดส่งสำเนาอุทธรณ์แก่โจทก์ ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งลงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ว่าการที่ศาลชั้นต้น สั่งให้ส่งสำเนาอุทธรณ์แก่โจทก์ เมื่อจำเลยเห็นว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ถูกต้องอย่างไร ก็ชอบที่จะอุทธรณ์ได้ตามลักษณะอุทธรณ์ จำเลยจะยื่นคำเป็นคำร้องโดยตรงยังไม่ได้ เพราะคดี ยังไม่อยู่ในอำนาจของศาลอุทธรณ์ จำเลยที่หนึ่งฎีกาลงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คัดค้านคำสั่งศาลอุทธรณ์ ขอให้ศาลฎีกา ยกคำสั่งศาลอุทธรณ์ ให้ศาลแพ่งงดการส่งสำเนาฟ้องอุทธรณ์แก่โจทก์ และส่งฟ้องอุทธรณ์ ให้ศาลอุทธรณ์ พิพากษาต่อไป ศาลชั้นต้นมีคำสั่ง ในวันเดียวกันนั้นว่ารับเป็น ฎีกา สำเนาให้อีกฝ่ายแล้วส่งศาลฎีกา จำเลยที่หนึ่งยื่นคำแถลงลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ขอให้ศาลชั้นต้นงดการส่งสำเนาฎีกาแก่โจทก์ ศาลชั้นต้นสั่งว่า ไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม จำเลยที่หนึ่งยื่นคำร้องลงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยผ่านศาลชั้นต้น ขอให้ศาลฎีกาสั่งให้ศาลแพ่งงดการส่งสำเนาฎีกาของจำเลยที่หนึ่งลงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แก่โจทก์ ศาลฎีกามีคำสั่งลงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ว่า พิเคราะห์แล้วโจทก์เป็นคู่ความฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในการที่จำเลยร้องคัดค้านผู้พิพากษา แม้ฎีกาของจำเลยที่หนึ่ง จะไม่เกี่ยวกับเรื่อง การคัดค้านผู้พิพากษาโดยตรง ก็มีความ เกี่ยวเนื่องกัน ที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ส่งสำเนาฎีกาแก่โจทก์นั้นชอบแล้ว ให้ยกคำร้องของ จำเลยที่หนึ่ง ศาลชั้นต้นอ่านคำสั่งศาลฎีกาให้โจทก์และจำเลยที่หนึ่งฟัง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และทนายโจทก์รับสำเนาฎีกาของจำเลยที่หนึ่งไป ในวันเดียวกันนั้น จำเลยที่หนึ่ง ยื่นคำร้องขอให้ศาลฎีกา สั่งให้ศาลแพ่งส่งฎีกาของจำเลยที่หนึ่งไปศาลฎีกาเพื่อพิจารณา ศาลชั้นต้นมีคำสั่งลงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ว่า ศาลแพ่ง ได้ส่งฎีกาของจำเลยที่หนึ่ง ฉบับลงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ไปให้ศาลฎีกาแล้ว ส่ง คำร้องนี้ไปศาลฎีกาตามวัตถุประสงค์ของผู้ร้อง คำสั่ง ปรากฏว่า ศาลแพ่งได้ส่งฎีกาของจำเลยที่หนึ่งฉบับลงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ไปยังศาลฎีกาแล้ว จึง ไม่มีความจำเป็นต้องสั่งคำร้อง ฉบับลงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ของจำเลยที่หนึ่งต่อไป ยก คำร้องของจำเลยที่หนึ่ง ค่าคำร้องเป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด จำเลยอุทธรณ์ อาจยื่นคำแก้อุทธรณ์ต่อศาลชั้นต้นได้ ภายในกำหนด สิบห้า วัน นับแต่วันส่งสำเนาอุทธรณ์ มาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด วรรคสอง ไม่ว่าในกรณีใดๆ ห้ามมิให้ศาลแสดงว่าจำเลยอุทธรณ์ขาดนัดเพราะไม่ยื่นคำแก้อุทธรณ์